มีเหรอที่นะคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ย จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปนะเออนี่คือแม้ว่าท่านพิเชษฐ์เนี่ยนะรองประธานสภาที่ทำหน้าที่ประธานเมื่อวานเนี่ยจะพูดด้วยน้ำเสียงแบบไม่กระโชกโคกฮากนะว่าเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกได้ นะ แต่นัยยะของไอ้คำพูดประโยคแบบเนี้ยเออนี่พูดภาษานักเลงนักคน ที่เป็นนักเลงเขาบอกว่า นักเลงเข้าใจกันแปลว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคุณพิเชษฐ์เนี่ยพูดตอนก่อนเปิดประชุมใช่ไหมเปิดประชุมตอนช่วงเช้าพอช่วงบ่ายๆนะครับใกล้จะปิดประชุมแล้วแหละใกล้ใกล้จะเข้าวาระสุดท้ายแล้วนะของการประชุมสภาเมื่อวานคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะ ก็ได้ ลุกขึ้น นะครับแล้วก็ ขอ พูดนะครับ คุณชาดาบอกว่าไม่เคยต่อว่านายพิเชษฐ์ลำเอียงในการทำหน้าที่ สิ่งที่ตนพูดไปตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่ก็ถือว่าจบแล้วแต่นายพิเชษฐ์ไม่จบมาพูดต่อในวันในช่วงเช้าของวันที่สิบห้า การที่นายพิเชษฐ์อ้างว่าระเบียบข้อบังคับและการประชุมสภาให้นำภาพของตนมาอภิปรายได้นั้นได้พิจารณาหลักเกณฑ์เรื่องกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือยังนะกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือจะลองให้ตนฟ้องดู คำพูดของนายพิเชษฐ์นี่แสดงว่าไม่ต้องการจบนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในระหว่างที่คุณชาดาพูดเนี่ยนายพิเชษฐ์ก็ไม่ได้สนใจนะดำเนินการประชุมต่อไปทำให้นายชาดาเนี่ยตะโกนสวนขึ้นมาทันทีว่า ประธานอยากคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับนะ นายพิเชษฐ์ก็ตอบว่าเดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนผมไม่ใช่นักเลงไม่ใช่เจ้าพ่อโอ้โหเท่านั้นแหละนะครับมีคำว่านักเลงมีคำว่าเจ้าพ่อนะนายชาดาก็ลุกขึ้นตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเลยนะครับแล้วก็ขอให้คุณพิเชษฐ์เนี่ยถอนคำว่านักเลงออกนะจนคุณพิเชษฐ์เนี่ยยอมถอนคำพูดนะแต่ยังพูดต่อนะครับว่าแล้วไปเจอกันข้างนอกเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันครับ
ครับ
อ่าเชิญครับ
ขออนุญาตครับรบกวนท่านประธานเนื่องจากว่า
ครับ
ผมชาดาไทยเศรษฐ์
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย เมื่อเช้านี้ ท่านรองประธานได้แถลงข่าวได้ได้ได้กล่าวบนณท่านประธานแห่งนี้นะครับ ว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นะครับแล้วท่านประธานบอกว่า เป็นระเบียบของ ที่จะเปิดเผยรูปได้นะครับ ผมไม่ติดใจแต่ท่านประธานบอกว่ากล่าวหารุนแรงว่าประธานไม่ลำว่าประธานลำเอียง ผมว่าผมไม่ได้พูดนะเรื่องประธานลำเอียงแล้วสิ่งหนึ่งที่ประธานพูดมาว่าจะเป็นสส อายุมากอายุน้อยซึ่งมันไม่เกี่ยวครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิ์เท่าเทียมกันจะกี่สมัยจะสิบสมัยจะหนึ่งสมัย หรือจะอายุมากอายุน้อยเท่ากันหมดครับท่านแต่สิ่งที่สำคัญคือว่า ที่บอกว่าระเบียบของโสดว่าเป็นแบบนี้แบบที่ท่านได้พูดถึงนั้นผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ผมติดใจว่า ท่าน ท่านทำข้อความนี้ ท่านดูเรื่องกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือเปล่า แล้วท่านต้องดูเจตนาในการอภิปรายการเอารูปขึ้นมาหรือจะเป็นแนวทางว่า ต่อไปนี้พิจารณาแต่รูป คำอภิปรายไม่พูดถึงก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีแนวทางครับแต่สิ่งที่ท่านประธานพูดเมื่อเช้านี้ ผมถือว่า เรื่องมันจบไปแล้วท่านไม่จบ ผมถึงมาพูดตอนนี้ต่อ เพราะการที่ท่านพูดใน บนบัลลังก์เมื่อเช้านี้ ผมถือว่าผมไม่ได้อยู่ในที่ประชุม นะครับท่านประธานจะเอาแนวทางไหน นะครับหรือจะลองให้ผมฟ้องดูเพื่อกฎหมายดีไหมซึ่งผมไม่คิด ไม่ไม่คิดแล้วผมก็ไม่ได้มองว่าท่านประธานผิดแต่ท่านประธานก็พูดเองว่าไม่ได้ดูแต่ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่ นะครับผมพูดถึงเจ้าหน้าที่แต่คำแถลงของท่านประธานเมื่อเช้านี้ ผมว่า มันไม่เหมาะสมครับแล้วเป็นเรื่องที่ ท่านไม่จบนะครับผมมาจบแล้วนะครับพอหลังอภิปรายไปแล้วผมถือผมทำหน้าที่แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผมตรงนั้นแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ว่าท่านว่าท่านลำเอียง นะครับแต่ผมถามว่าวิธีคิดคิดอย่างไรนะครับแต่จะมาบอกว่าอาวุโสอาวุน้อยอายุมากมันเกี่ยวอะไร ผมถามท่านประธานด้วยความเคารพเรารักรักชอบพอกันนะครับแต่เมื่อเช้านี้ผมถือว่าท่านประธานไม่จบนะครับผมเรียนว่าแล้วแนวทางออกแนวทางในการปฏิบัติมาด้วย นะครับพรรคภูมิใจไทยเคยเสนอรูปภาพไป เป็นภาพ เอ ไอ แท้ๆก็ไม่ได้รับอนุมัติ นะครับไม่ได้รับอนุมัติแต่ถ้าลักษณะนี้ได้รับอนุมัติก็จะได้เป็นแนวทางครับในการที่เราจะทำงานต่อไปในวันข้างหน้ากราบเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับระเบียบวาระที่ห้านะครับเรื่องที่ค้างพิจารณานะครับ ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ประธานเนี่ยคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ณัฐวุฒิบัวประทุมครับ ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ประธานก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนถอนถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้สิทธิ
อ่าโอเคครับจบครับ
โอเคครับ
ประท้วง
เดี๋ยวค่อยเจอข้างนอกนะครับ
อา นะ เออ
<laughs>
คือ
นี่ แล้วประธานนะ ดันไปหลุดคำว่า ผมไม่ใช่นักเลง ไม่ใช่เจ้าพ่ออะ คนฮือกันทั้งห้องเลยนะ
อานั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ คือนี่นะมันเป็นเรื่องศิลปะนะคุณนันทิยา คุณลองนึก
ค่ะ
ถึง เอ่อ ท่านชวนนะ เวลาจะ
ค่ะ
ท่านเวลาจะตอบโต้ใคร หรือเวลาท่านเป็นประธานอยู่ข้างบนเนี่ย จะตอบโต้สมาชิกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะ คือ หนึ่ง เนี่ย การใช้คำพูดอะไรต่าง ๆ เนี่ย แทบไม่มีช่องโหว่เลย ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมาย้อนให้ ให้เสียได้อะ
พี่ก้อง เอาจริง ๆ นะ ถ้าเป็นท่านชวนเนี่ย หรือถ้าเป็นประธานที่ ที่ ที่กฎระเบียบแม่น ๆ นะ
อา
วันที่คุณชาดาอภิปรายเรื่องนี้แล้วตั้งคำถามถึงเรื่องของการเอาภาพขึ้นมาว่าทำไมไม่เบลอหน้า ถ้าระเบียบแม่นนะ ประธานจะตอบตรงนั้นทันทีในวันนั้นทันที
อืม
ว่า อ๋อ นี่นะครับ มีข้อบังคับข้อนี้ข้อนั้น ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าสามารถเปิดได้ หน้ารัฐมนตรีเปิดได้ ไม่ต้องเบลอหน้า แล้วมันจะจบตรงนั้นไง
อืม
ถ้าชี้แจงเฉพาะกฎระเบียบมันจะจบตรงนั้น แต่กลายเป็นว่าประธานอาจจะไม่แม่นหรือเปล่า แล้วเลยต้องไปทำการบ้านมาเพิ่ม แล้วพอมาพูดวันรุ่งขึ้นเนี่ย ก็ไม่พูดแค่เฉพาะกฎระเบียบไง แต่พูดแล้วเนี่ยยังมีของแถม
มีแถม มีแถม
มีห้อยท้ายไปเจอกันข้างนงข้างนอก
เออมีแถม
อะไรอย่างเงี้ย คือ มัน มันเลยแบบ
คือเอาเอาเอาจริง
มันเลยทำให้มันเกิดการ
ๆนะ
เนี่ย
ไอ้คำว่าไปเจอกันข้างนอกเนี่ย อาจจะอธิบายว่า
ค่ะ
อ๋อ ก็ผมก็หมายถึงว่า ก็เดี๋ยวไปนั่งคุยกัน ไปกินกาแฟมาเคลียร์ จะได้ชี้แจง อันนั้นคือภาษาทางการนะ อธิบายได้ แต่ว่านี่พูดแบบชาวบ้านเลยนะ เออ อันนี้คือการท้าทายกันนะ เป็นการท้า ผมถึงบอกถ้าเด็กผู้ชายจริง ๆ ไม่ใช่เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงอะนะ เด็กผู้ชายว่า "อะ เดี๋ยวมึงไปเจอกูหลังโรงเรียน" อะไรอย่างเงี้ย คือท้าตีท้าต่อย ซึ่งโดยความเป็น อ่า ประธานเนี่ย แม้จะเป็นรองประธาน แต่ทำหน้าที่ประธานเนี่ย ไอ้ประโยคแบบนี้ไม่ควรหลุดออกมา แล้วไป หลุ หลุดที่
อืม
สอง คือนักเลง-เจ้าพ่อนะ
อื
คือคนที่เข้าไปในสภาปูมหลังเขาจะเป็นยังไงก็สุดแท้แต่เนี่ย
ม ๆ
คุณมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ เขาก็บอกผมไม่ได้เป็นเจ้าพ่อ เออ แล้วนักเลง คือทุกคำพูดเนี่ยมันถูกบันทึกไง เขาถึงต้อง ไอ้ ไอ้เรื่องการถอน ขอให้ถอนน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าคนที่ถูกพาดพิงในทางที่ไม่ดีเนี่ย มันจะถูกบันทึกเอาไว้ในรายงานการประชุม และเป็นประวัติศาสตร์ตลอดไปเลยนะ
อืม
เพราะ เขาจะต้องให้ถอนคำนี้เพื่อไม่ให้มัน มันบรรจุอยู่ในรายงานการประชุม แล้วคุณพิเชษฐ์เมื่อวานก็เสียฟอร์มไง คือปกติประธานจะสั่งให้สมาชิกถอนคำพูดถูกไหม ผมขอถอนครับท่านประธานครับ แต่เมื่อวานประธานถอนเองอะ
เออ แต่ แต่ท่านก็ถอนอย่างง่ายดาย คือเข้าใจว่าก็คงหลุดแหละ
ง่ายดายสิ ตัวเองพลาดไงต
เออก็คงัหลุดอะ
วเองพลาดเออ นะ หลุดไปนี่คือการควบคุม
เออ ๆ เป็นเป็นเป็นหลุดอะนะคะ
นี่คือการแสดงถึงว่า
อะค่ะ
ไอ้ตำแหน่งที่ขึ้นไปควบคุมการประชุม ม คนทั้ง ห้าร้อย คนเนี่ยนะ
ไม่ง่ายนะ
แล้วแต่ละคนนี่ไม่ใช่ธรรมดาทั้งนั้นนะคุณนันทิยานะไม่ใช่แบบ
เออ ใช
อ่ากาไก่เลยนะ
่
เอ่อ สิงห์เหนือเสือใต้มาทั้งนั้นแหละนะ
ใช่
เข้าสภามาได้เนี่ย
ใช่
ยกเว้นไอ้บางพรรคที่แบบว่าส้มหล่นน่ะนะ
ค่ะ
กระแสมาอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ยนะ ว่ามันต้องมีประสบการณ์ มีวุฒิภาวะ นอกจากแม่นอย่างที่คุณหนิงบอกว่า ต้องแม่นเข้าระเบียบแล้วเนี่ยนะ คือการที่ กลับไป หนึ่ง วันแล้วค่อยเอาระเบียบมากางเนี่ย แสดงว่าไม่แม่นแล้ว เพราะว่าพอโดนคุณชาดารัวไป สิบ กว่านาที มึน กลับไปก็คงเรียกทีมกฎหมายมาปรึกษาว่า
อืม
มันมีระเบียบอะไรที่ อ่า มาอธิบายเขาได้ อะ ก็กลับมาพร้อมเอกสาร หนึ่ง แผ่นนะ ก็อย่างที่บอกถ้าจบแค่นั้นก็คือจบ
ค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
นี่ไม่จบ
ใช่
เออ คือแกก็คงมีอะไรในใจอยู่อะ
ใช่ค่ะ
ถึง ถึงหลุดคำพูดพวก่นี้ออกมา
ใช
เออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ